ขีดเขียนเรียนศิลป์กับครูก๊อกมาเจอน้องๆคนเก่งแล้วครับ วันนี้เรามาวาดเจ้าด่างแสนรู้ จากรูปทรงวงกลม และครึ่งวงกลมกันนะครับ ขั้นแรกให้น้องๆวาดเส้นโค้งไว้ด้านล่างหนึ่งเส้น ต่อด้วยเส้นตรงด้านบนอีกหนึ่งเส้น เราก็จะได้รูปครึ่งวงกลมเป็นส่วนหัว จากนั้นให้น้องๆวาดรูปครึ่งวงกลมอันใหญ่อีกหนึ่งวง เพื่อทำเป็นตัวของเจ้าสุนัขตัวนี้ครับ วาดจมูกด้วยวงกลมเล็กๆแบบนี้ แล้วระบายสีดำด้วยดินสอให้เข้ม แล้วมาวาดตาด้วยรูปวงกลมสองวง วาดหูด้วยรูปครึ่งวงกลมทั้งสองข้าง ลากเส้นโค้งให้เป็นมุมปาก น้องๆก็จะได้รอยยิ้มของเจ้าสุนัขกันแล้วนะครับ เรามาลากเส้นโค้งเป็นขาหน้า ต่อด้วยเส้นโค้งเป็นขาหลัง อ๋อ อย่าลืมเติมหางด้วยนะครับ แล้วมาเติมลายจุดให้กับเจ้าสุนัขตัวนี้ ด้วยรูปวงกลมและครึ่งวงกลม เรามาแต่งแต้มระบายสีดำที่ลายบนตัว ให้สุนัขตัวนี้กลายเป็นเจ้าด่างกันดีกว่าครับ ระบายตรงนั้นนิด ตรงนี้หน่อย ตอนนี้น้องๆก็จะได้เจ้าด่างแสนรู้ ที่พร้อมจะออกวิ่งเล่นกับน้องๆแล้วนะครับ ครูก๊อกต้องรีบไปตามจับเจ้าด่างก่อนนะครับ สวัสดีครับเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย